สวัสดีเพื่อนๆชาว morningmoon ทุกคนผมช่องคริปโตบอยครับ ก็อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับ patch ตกปลา patch ใหม่นี้นะครับ แล้วก็มาพร้อมด้วย map ใหม่อีกสอง map นะครับอ่าก็ เตรียมคันเบ็ดกันพร้อมหรือยังครับเพื่อนๆนะอ่ะคันเบ็ดของคริปโตบอยก็เป็นบูคับล็อตนะครับ เป็นคันเบ็ดระดับ epic นะครับ ส่วนอีกคันหนึ่งที่เพื่อนเห็นอ่าวางข้างๆกันนะครับ ก็เป็นคันเบ็ดระดับ rare นะครับนะก็เดี๋ยวจะมีการจัดกิจกรรมเร็วๆนี้นะครับ ก็ไปชิมลางตกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้น้องปลากัดมา สอง ตัวนะอ่าทีนี้เดี๋ยวย้อนมาที่ Silver Fishing Rod คันนี้ก่อนนะครับนะก็ต้องขอบคุณน้องปอนนะครับนะช่องน้องปอนครับก็สนับสนุนคันเบ็ดคันนี้มานะครับให้คริปโตบอยได้จัดกิจกรรมให้เพื่อนๆได้ร่วมชิงคันเบ็ดคันนี้นะครับนะแต่ว่ากิจกรรมยังไงนะครับ ขออุบไว้ก่อนนะครับนะก็เพื่อนๆอย่าลืมติดตามช่องคริปโตบอยเอาไว้ด้วยแล้วกัน กิจกรรมมาเมื่อไหร่นะอ่าได้เล่นกิจกรรมกันทุกคนแน่นอนครับ ทีนี้นะครับอ่ามาดูที่ เอ็น พี ซี Sven นะครับนะก็มีทั้งขายคันเบ็ดนะครับ ขายกล่องสุ่มคันเบ็ดตกปลานะอ่าที่พูดไปในคลิปที่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นคันเบ็ดระดับ Epic ขึ้นไปนะครับ แล้วก็เหยื่อในระดับต่างๆนะครับนะเหยื่อตอนนี้คริปโตบอยสามารถซื้อเหยื่อได้ตั้งแต่ระดับ Common นะครับ จนถึงระดับ Epic เท่านั้นนะครับนะยังซื้อระดับ Legend ขึ้นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าอ่ามันต้องมีค่าความสนิทของลุงสเวนก่อนนะครับนะ ตรงนี้คริปโตบอยยังเลเวลหนึ่งยังไม่ไปเลเวลสองนะครับ ก็ยังไม่สามารถซื้อตัวเหยื่อที่เป็นระดับ Legend ขึ้นไปได้นะครับนะ ต่อมานะครับเมื่อเราตกปลาได้แล้วเนาะเราก็มาขายตรงที่อ่ะกดคำว่า sell fish ตรงนี้นะครับนะแล้วก็ add ตัวปลานี้ไปเลยนะ กดตรงบวกก็ได้นะครับเพื่อนๆนะอ่าตรงนี้ขายปลาเพื่อแลกอาหารปลาตัวนี้มานะครับนะแล้วก็นำอาหารปลาตรงนี้นะครับอ่าไปลงฟาร์มในบ่อปลาของเราอีกทีหนึ่งนะครับนะเพื่อเก็บผลผลิตอ่าได้เป็นเหรียญกิลนะครับนะในฟาร์มเนาะส่วนขยะนะครับอ่าขยะที่ที่ไม่ได้เป็นส่วนผสมในการ craft นะครับ ตรงนี้ก็สามารถนำมาแลกอาหารปลาได้นะครับนะส่วนขยะคริปโตบอยตกได้ขยะที่มันเป็นส่วนผสมของน้องออซซี่ออซซี่ก็มีเหมือนกันนะครับนะตรงนี้มาดูตรงช่องที่เราเก็บผักนี้เนาะนะครับก็ได้เป็นเชือกนะตรงนี้แล้วก็ไฟเบอร์กลาสนะครับ ก็สามารถนำไป craft เจ้าน้องออซซี่ได้อีกทีนะครับ ตรงนี้ก็สามารถนำไปซื้อขาย พี ทู พี นะครับนะได้ที่ตลาด morningmoonvillage ตลาดไก่หมุน หรือว่าในในกลุ่มสายฟรีขี้เหงานะครับ ก็มีเพื่อนๆที่เขาจะ craft เจ้าน้องออซซี่ออซซี่นี้นะครับ ก็รับไอเทมนี้อยู่นะนะครับเมื่อได้อาหารปลามานะครับ เราก็นำมาฟาร์มไว้ที่แปลงบ่อปลานี้นะครับนะก็กดคำว่า feed นะกดเต็ม max ไปเลยนะครับนะแต่ว่าตอนนี้คริปโตบอยยังไม่ ยังไม่ลงฟาร์มไว้ก่อนละกันนะ เพราะว่าตัว liquid มันยังเยอะอยู่นะครับนะเดี๋ยวคอยดูสถานการณ์นิดหนึ่งนะ ตรงนี้เพื่อนๆอย่าลืมมาดูนะ ตอนฟาร์มอาหารปลานะครับนะดู liquid ตรงนี้ก่อนนะครับนะถ้าเราลงไปเท่าไหร่นะ ตรงนี้มันก็จะคำนวณให้เราเลยนะว่าเราจะได้ผลผลิตเท่าไหร่ต่อวันนะครับนะส่วนผลผลิตนี้นะครับจะเริ่มให้ในวันจันทร์นะตอนบ่ายโมงนะครับนะตอนนี้ liquid เยอะเลยนะครับนะขึ้นสูงปรี๊ดมากเลยนะ แค่วันเดียวเองนะครับเพื่อนๆนะอ่า liquid เพิ่มมา เจ็ดแสน กว่านะครับ เดี๋ยวคริปโตบอยขอรวบรวมอาหารปลาไว้ก่อนนะ เพราะว่าอาหารปลาอ่าลงฟาร์มก็ได้นะ ขายเป็น พี ทู พี ก็ได้นะครับอ่าทีนี้อ่ามาดูกันนะครับอ่าแพทตกปลานี้นะครับ ก็มี map ใหม่อีกสอง map ด้วยกันนะ เป็นด่านทะเลทรายแล้วก็ด่านทะเลเนาะอ่าแล้วก็มีด่านตกปลาทะเลด้วยนะครับ โดยสองด่านนี้นะครับอ่าเราก็ต้องเดินผ่านด่าน Rocky Road ก่อนนะนะครับ แล้วก็จะมันก็จะมีจุด warp อ่าอยู่ตรงด้านนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับนะก็พาทัวร์สอง map ใหม่ไปด้วยนะครับนะแล้วก็ไปดูลานตกปลาที่ด่านทะเลนะครับ อ่านี่นะตอนนี้เราก็อยู่ด่านทะเลทรายนะครับนะด่านทะเลทรายมีอะไรบ้างนะแปลกแปลกหูแปลกตาเลยนะ มีด่านใหม่มานะครับนะเดี๋ยวขอเดินดูนิดนึงว่ามันมีอะไรบ้างนะครับนะมีต้นกระบองเพชรนะอืมตีได้ไหมเดี๋ยวดูก่อนอ่ะตีไม่ได้นะ <laughs> นะครับอ่ะเดี๋ยวเดินดูไปเรื่อยๆนะครับเผื่อจะเจอ เจออะไรให้เราตีเล่นไหมหรือว่ามีของอะไรให้เราเก็บไหมนะครับอุ๊ยตัวอะไรอ่ะดุกดิกอ่าเป็น monster นะอ่าต้นกระบองเพชรนะครับโอ้โหหน้าตาน้องนี่ อุ้ยหน้าตาน่ารักอ่ะ <laughs> โอ้น่ารักนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็น monster ประจำด่านนี้นะครับอ่าเดินมาเรื่อยๆนะครับอ่ามีอะไรบ้าง มีอะไรแอบซ่อนอยู่อีกไหมนะครับมี item อะไรให้ให้เราเก็บบ้างอ่ามีต้นมะพร้าวด้วยนะอ่าเมื่อกี้แอบเห็นแอปเปิลแดงนะครับอ่าขอเก็บแอปเปิลแดงนิดนึงนะครับต้นมะพร้าวเราก็สามารถตีได้นะครับตรงนี้ก็ถ้าเพื่อนๆมีเซตตีต่อหนึ่งทีแตกนะครับก็จะคล้ายๆตีกับต้นสนนะอ่าต้องตีถึงสามทีด้วยกันนะครับอ่าเห็นกล้วยแวบๆนะแอบเก็บก่อนอ่ามีแอบช็อปนิดนึงนะครับ อ่าเดินให้ทั่วก่อนนะไม่น่าจะมีอะไรแล้วอู้ด่านนี้กว้างเหมือนกันนะครับนะอู้ออกแบบมาได้สวยมากเลยนะครับนะก็ต้องชมทีมงานนะอ้าวมีกับดักด้วยนะครับเพื่อนๆด่านนี้นะอ้าวเวลาเดินก็ระวังกับดักนิดนึงนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะโดนเหมือนคริปโตบอยนะอ่าเมื่อกี้นะครับอ่าแอบตัดต้นมะพร้าวต้นหนึ่ง ชึบอืมนะครับ นะยังไม่เห็นลูกมะพร้าวเลยนะเห็นเห็นมีอ่าเพื่อนๆมาแอบ spoil กันว่ามีลูกมะพร้าวด้วยนะครับอ่าด่านต่อมานะครับก็เป็นด่านทะเลนะด่านด่านนี้มีด่านตกปลาด้วยนะครับซึ่งอ่าคันเบ็ดของคริปโตบอยก็สามารถมาตกที่ด่านนี้ได้ด้วยนะครับนะบูครับล็อตนี่มามาได้ทุกด่านเลยนะครับสามารถตกได้ทุกด่านนะแต่ว่า <laughs> ค่าความดึงดูดนี่มันอาจจะน้อยนิดไปนิดนึงนะครับนะอ่าเดี๋ยวเดินทัวร์ก่อนนะโอ้โหด่านทะเลมีชายหาดด้วยนะอืมมีน้ำทะเลซัดมาด้วยนะโอ้โหนะทำสวยงามมากเลยนะมีกล่องให้เราตีได้ด้วยนะนี่เป็นกล่องนะ ปึ๊บอ่ะไม่มีอะไรอีกอ่ะโดนแกงไปแล้ว <laughs> อ่าตัด ต้นมะพร้าวนิดนึงอืมใช้ energy ให้คุ้มนะ อ่า โอเคตอนนี้เราก็มาพาเพื่อนๆมาทัวร์สองด้านใหม่นะครับ นะอ่าเดินดูมีอะไรบ้างมีลูกมะพร้าวตกอยู่ไหม อ่าไม่มีนะ นะครับอ่าตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นจุดสำหรับตกปลานะครับนะให้เพื่อนๆตกปลาได้ นะตรงนี้นะเดี๋ยวมาดูก่อน นะว่ามี ปลาระดับไหนบ้างนะครับนะโอ้โหนะครับระดับ relic ก็มีนะเพื่อนๆนะเป็นปลาหมึกยักษ์นะครับนะแล้วก็มีอ่า blue marlin นะครับนะ นะครับแล้วก็เป็น item ระดับระดับ rare ระดับ epic นะครับแล้วก็ปลาระดับต่างๆนะครับ อ่าตรงนี้ก็อ่าสามารถมาตกได้นะอ่าอันนี้ของคริปโตบอยก็มาตกได้นะแต่ว่าไม่ได้ซื้อเหยื่อมานะครับทุกคนนะอ่าอันนี้กดออกไปก่อนละกันเนาะนะครับนะมารีวิว patch ใหม่ แพทตกปลานี้แล้วก็ map ใหม่นี้นะครับนะอ่ะสอง map เลยอ่านี่ไง นะครับเจอลูกมะพร้าวนะโดนคลื่นทะเลซัดมานะครับตรงนี้ก็เพื่อนๆสามารถเก็บได้นะครับนะมะพร้าวก็เป็นผลไม้นะครับเพิ่ม energy นะครับให้กับเรา เนาะแล้วก็ถ้าเราไม่เจออะไรแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถมา ตัดต้นมะพร้าวเก็บท่อนไม้ได้อีกด้วยนะครับนะตรงนี้ก็เพื่อนๆที่มีเซตตีต่อไม้หนึ่งทีแตกนะครับก็ตีด้วยกันสามครั้งด้วยกัน นะประมาณนี้นะครับแบบใหม่ อ่า นะครับคลิปนี้ยังไม่ยังไม่ได้ตกปลาโชว์นะเดี๋ยวรอคลิปหน้านะครับนะก็เดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบอะไรต่างๆเลยนะครับนะว่าอ่าคันเบ็ดระดับ epic ระดับ rare ทำอะไรได้บ้างนะใช้เหยื่ออะไรยังไงนะอันนี้ก็เป็น monster ประจำ ประจำด่านอ่าชายทะเลนี้นะครับนะอ่ามีกล่องให้เราตีด้วยมาลุ้นดูว่าเจออะไรอ่าเจอท่อนไม้นะครับนะนึกว่าจะเจอของดีกว่านี้นะอ่ะ energy ใกล้หมดแล้วนะครับ นะขอเดินดูอีกสักหน่อยดีไหมอ่าตัดต้นมะพร้าวไปก่อนละกัน นะ energy หมดพอดีเลยนะครับนะแล้วนี่ก็เป็นเนาะอัปเดต patch ตกปลา patch ใหม่นะครับรวมไปถึง map สอง map นะครับที่เพิ่มมาใหม่ด้วยนะครับนะดูสิ <laughs> หน้า monster นะน่ารักหน้าตาน่ารักมากเลยแต่ละตัวนะด่านเมื่อกี้ก็น่ารักมากเลยนะครับ นะอ่ะทีนี้นะครับถ้าหากเพื่อนๆนะไปตกปลาอะไรมาเรียบร้อยแล้วเนาะไปขายที่ลุงสเวนเรียบร้อยแล้วนะอ่าอันนี้ก็เป็น นะครับนะสิ่งเป็นบ่อปลานะครับนะที่จะช่วยนะเพิ่มผลผลิตให้กับเพื่อนๆเนาะ ในการสร้างรายได้อีกทางหนึ่งเนาะนอกจากไปล่า monster ไปล่าท่อนไม้นะครับนะตัวนี้เกมตกปลาก็มีเข้ามาใหม่นะครับนะก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งให้เพื่อนๆสร้างรายได้จากเกมนี้นะครับ นะครับก็ patch นี้พอคร่าวๆนะครับเนาะ สำหรับแพทตกปลานะครับนะเราตกปลาได้แล้วนะครับก็ไปแลกเป็นอาหารปลานะครับนะได้อาหารปลามาก็ เอามาลงบ่อตัวนี้นะครับบ่อเลี้ยงปลาตัวนี้เพื่อสร้างรายได้อีกทีหนึ่งอันนี้ก็เป็นอัปเดตใหม่นะครับกับแพทตกปลานะครับแล้วก็ map ใหม่ทั้งสอง map นะครับ